สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาพูดเรื่องฟุตบอลหรือเกมฟุตบอลนะครับก็คิดอยู่พักหนึ่งนะครับว่าจะทำอะไรดี จะพูดหรือว่าจะโพสต์อะไรดีนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะฮะก็ตกใจตั้งแต่ตอน stream อยู่แล้วล่ะนะว่าก็มีบางท่านบอกว่ามีเหตุการณ์ยิงนะครับผมที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะก็ตกใจเพราะว่า คือมันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบอะคือมีความรู้สึกว่าแม่งอยู่ที่ไหนก็มันจะปลอดภัยวะแบบอยู่มันไม่มีความปลอดภัยเลยแบบทุกวันนี้เราระหวาดระแวงไปหมดทุกอย่างแล้วก็ส่วนใหญ่ ที่มีข่าวที่มีเหตุการณ์นี่คือแบบคนที่มีอาวุธทั้งนั้นคนมีสีอะคนมีอาวุธทั้งนั้นต้นเหตุไม่ว่าแม่งจะอะไรเรียกร้องหรือว่าจะน้อยใจหรืออะไรก็ตามอะแม่งมันลงกับคนอื่นคนไม่รู้อีหนูอีเหน่และที่สำคัญแม่งตอนแรกผมไม่รู้นะเว้ยว่าคงจะเหมือนแบบ ในค่ายหรือใน แต่นี่แม่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแม่งขออภัยถ้าเกิดว่ามีคำสบถอะไรนิดนึงนะฮะคือเอาแล้วผมมีลูกผมมีลูก2คนผมมีลูกนะครับคือลูกน้อยเนี่ยคือแบบแค่ส่วนตัวผมเองนะ แค่เวลาแบบเขาปั่นจักรยานอยู่หน้าบ้านเนี่ยมีรถมาผมก็ใจแวบเลยนะต้องเรียกมานี่กลับบ้านกลับบ้านคือจะมีอะไรอันตรายอะไรสักนิดหน่อยเนี่ยผมก็ใจหายแวบเลยนะแต่นี่แม่งผมไม่กล้าดูข่าวอะเอาจริงๆเมื่อกี้แบบพักช่วงพักผ่อนใช่ปะกำลังจะอาบน้ำดูข่าวปุ๊บ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตอนแรกก็คิดว่าคงไม่ได้แบบเลวร้ายอะไรมากแบบมันไม่ได้สูญเสียอะไรมากไหมหรือยังไงแม่งโอ้โหเห็นจำนวนแล้วแบบไม่กล้าดูต่อเลยแล้วเด็กแม่งเด็กกำลังนอนกลางวันอยู่เหี้ยหดหู่จริงโคตรหดหู่จริงผมแล้วแบบ นึกภาพผมไม่อยากนึกภาพเลยอ่ะแฟนผมนี่แบบว่าอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดคือแบบทำใจไม่ได้เว้ยอะไรที่เป็นเกี่ยวกับยิ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะบางทีแบบดูข่าวแล้วเราเห็นข่าวอะไรที่เกี่ยวกับเด็กแบบมันมีเด็กแบบเมื่อเช้าก็มีข่าวเรื่องของการ เป็นไข้แล้วตื่นมาเสียชีวิตนะเนี่ยแค่แบบข่าวแบบเด็กลืมเด็กในรถหรืออะไรเงี้ยผมไม่กล้าดูนะผมไม่ได้แบบว่าผมไม่กล้านึกอะไม่กล้านึกภาพตามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงไม่รู้จะแสดงความเสียใจยังไงกับการสูญเสียของครอบครัวแต่ละครอบครัวครับคือมันแบบใหญ่หลวงมากแล้วมันตั้งกี่ครอบครัวเด็กกำลังนอนหลับคิดดูดิไม่รู้อีหนูอีเหน่แม่งคือมึงมันจะคิดสับสนวุ่นวายหรือว่าอะไรในอารมณ์นั้นนะคือแบบสติมันหลุดไปแล้วหรือยังไงไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์หน่อยที่คิดฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยแม่งนั่นเด็ก นั่นชีวิตคนอื่นกว่าจะเติบโตมาขนาดนี้แล้วเขาแต่ละคนเขาจะมีอนาคตไปอีกเท่าไหร่ในวันข้างหน้าเนี่ยผมไม่รู้จะคืออยากจะระบายไม่ใช่หรอกอยากจะระบายแบบว่าบางทีเราเก็บกดอัดอั้นอะไรไว้ในใจบางทีแบบว่าคนเดียวมันก็แบบเครียดนะต้องหาเพื่อนระบายหน่อยนะครับก็เข้าใจว่าทุกคนคงมีความรู้สึก ไม่ต่างไปจากผมหรอกเนาะเรื่องของความหดหู่ใจเรื่องของการแม่งทำไปได้ยังไงอะไรเงี้ยคือแค่แบบ ข่าวเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับเด็กหรือว่าเอาไม่ใช่เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยทำร้ายกันเลยเงี้ยแบบโอ้เราก็แบบโอ้โหและนี่ผมไม่กล้าดูต่อเลยไม่กล้าเสพข่าวต่อเลยปิดเลยนะฮะจริงๆปกติผมเป็นคนชอบดูข่าวนะครับดูข่าวเนี่ยดูประจำเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรเงี้ยนะดูตลอดดูบางทีก็เปิดทิ้งไว้ฟังแต่วันนี้ขอไม่ ขอรับรู้แค่นั้นแล้วกันนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไหนยังไงแค่นั้นพอแค่นี้ก็แบบ จะนอนหลับหรือเปล่าเนี่ยคือกำลังจะทำคลิปต่อเลยคนไม่มีอารมณ์ละ <laughs> ไม่มีอารมณ์ละบางทีมันก็ต้องแบบสู้หน้านิดนึงนะแบบอารมณ์เราอีกอย่างหนึ่งแล้วต้องไปทุกคนครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ ลูกหลานหรือว่าอะไรก็ดูดีๆนี่นะครับดูช่วยกันแต่จริง <laughs> อยู่ที่ตรงนั้นมันควรจะเป็นที่ปลอดภัยอ่ะจะให้ดูดีๆแค่ไหนอ่ะผมก็ไม่มีคำพูดไหนที่จะมา ทดแทนความสูญเสียได้แล้วครับแค่ผมตัวผมเองผมก็เครียดนะเครียดแบบว่าแหมลูกไปอยู่ตรงไหนลูกไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้แม่งตรงนู้นมีอันตรายหรือเปล่าตรงนี้มันอันตรายหรือเปล่านะฮะแบบบางทีมันก็ทำให้เราปิดกั้นต่อโลกภายนอกจนเกินไปนะบางทีเราหวาดระแวงมากเกินไปมันก็ไม่ดีมันทำให้เราประสาทเสียแล้วก็เหมือนอยู่ในกรงขังมากกว่าแต่ว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยคุณคิดดูดิมันไม่ให้เครียดแบบนี้ได้ยังไงมันไม่ให้ระมัดระวังระแวงมาได้ยังไงนะครับแล้วก็ใครที่มีอำนาจ <laughs> มีอะไรอยู่กับมือนะครับผมก่อนทำอะไรคุณควรจะไม่ว่าสติคุณจะหลุดหรือว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าณอารมณ์ตอนนั้นมันคิดอะไรอยู่นะฮะแต่ก็ขอให้เศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์สักนิดนึงนะครับว่านั่นคือหนึ่งชีวิตนั่นคือหลายๆชีวิตนะครับผมที่คุณกำลังจะจบลงมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเรียกร้องหรืออะไรเลยนะครับผมมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับแบบนี้นะโอเคครับก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับโอเคครับสวัสดีครับ